จังหวัดตราด ตาวัย เจ็ดสิบ ปี เดินเก็บของเก่าชายทะเล พบเต่าทะเลถูกซากกระสอบพันตัว แจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทย ฝั่งตะวันออกจังหวัดระยอง เร่งช่วยเหลือเต่าทะเลเกยตื้นหนึ่งตัว ก่อนเอามาปล่อยกลับสู่ท้องทะเลธรรมชาติ นายอนุรักษ์ อิ่มสารพาง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม บ้านห้วงโสม ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ได้รับแจ้งจากนายเฉลียว หอยสัง อายุ เจ็ดสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบสองทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด แจ้งว่าพบเต่าอยู่ที่ชายหาดหนึ่งตัว บริเวณหมู่ที่สาม บ้านห้วยโสม ตำบลไม้รูด ติดซากกระสอบปุ๋ยไปไหนไม่รอด ตนเองจึงช่วยเหลือด้วยการหาเปลือกหอยมาทำการตัดซากกระสอบที่พันลำตัวและขาของเต่าที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่ขาขวาด้านหน้าก่อนรีบแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านทันที ได้สอบถามคุณตาเฉลียววัย เจ็ดสิบ ปีได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเช้าตนเองออกมาเดินเล่นริมชายหาดเป็นประจำทุกวันในช่วงเวลาน้ำทะเลลดลงจะเห็นชายหาดชัดเจนเพื่อมาเก็บของเก่าที่ลอยมาติดริมชายฝั่งหารายได้เสริมจึงมาเจอเต่าทะเลติดซากกระสอบดังกล่าวในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางเจ้าหน้าที่ได้เดินทางมาถึงจากการตรวจสอบโดยนางสาวเนตรรังสี ปนามะนักวิชาการประมงปฏิบัติการกลุ่มงานสัตว์ทะเลหายากจากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตะวันออกจังหวัดระยองได้เปิดเผยว่าเป็นเต่าตะหนุไม่สามารถระบุเพศได้เนื่องจากเต่าตะหนุยังเล็กอยู่ความยาว สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ความกว้าง สามสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก หกจุดเจ็ด กิโลกรัม พบว่าเต่าตะหนุตัวนี้บาดเจ็บที่บริเวณขาหน้าด้านขวาเป็นการบาดเจ็บมาจากกลางทะเล มีอาการอ่อนแรงไม่สามารถจมตัว แต่ว่ายน้ำได้ปกติ และมีความสมบูรณ์ของร่างกายเป็นอย่างมาก จากการตรวจสอบของสัตว์ เจ้าหน้าที่พบว่ามีอาการทั่วไป มีการตอบสนองและกินอาหารได้ดี ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทย ฝั่งตะวันออกจังหวัดระยอง เร่งนำเต่าตะหนุเพื่อให้สัตวแพทย์รักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ทะเลหายากที่จังหวัดระยองต่อ และตรวจร่างกายอย่างละเอียดก่อนที่จะนำปล่อยกลับสู่ท้องทะเลต่อไป
ลุงเล่าสถานการณ์ให้หน่อยฮะ
เออเดินมา มาหาของเก่า
อืม
แล้วก็เลยเดินมาเจอก็ว่าเออ มันอะไรกลายเป็นเออหันมาทีมเป็นเต่ามันทูหัวแล้วมัน ถุงปุ๋ยเนี่ย หอปุ๋ยเนี่ยมันไปพันคอพันคอกับพันแขน ข้างขวาขาข้างขวาขาหน้า
อืม
แล้วก็ได้ทำการช่วยเหลือก็มาขุด กระสอบปุ๋ยขึ้น
อืม
จากดินแล้วก็คลายเกลียวเพื่อเพื่อไม่ให้มันรัดแน่น แล้วก็ได้เดินไปหาของมาจะเกิดจะเฉือน ออกทำการช่วยเหลือ แล้วก็ไปเอาเปลือกหอยนี่มา เอามาเฉือนพอขาดก็ทำการช่วยเหลือเอาไปปล่อยแล้ว
อืม
ทีนี้ว่าขาแกเสีย
อืม
แล้วคอก็บวมกันน่ะก็เลยเรียกหลานมาช่วยเหลือเอาขึ้นไปว่าเขามีธนาคารปู
อืม
จะได้เอาไปเข่าออกเข่าอะไรช่วยเหลือการบาดเจ็บแล้วก็ได้ โทรแจ้งผู้ใหญ่เขา
อืม
ว่าเออได้จับเต่าจับอะไรทะเล มาทำการช่วยเหลือแล้วให้ทางเออ ผู้ใหญ่บ้านเขาติดต่อกับกรมอนุรักษ์ ประมงอันนี้มาช่วยเหลือ ต่อไป
แล้วลุงมาทำอะไรถึงได้มาพบเต่าฮะ
แต่เดินมาหาของเก่าเพื่อเอาไปขายเป็นเขาท้องถิ่นเราเขาเรียกเศษเหล็กอะ
อ๋อ
แล้วก็หาไม้หาเศษไม้เศษอะไรไปทำการทำฟืนมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อ๋อ
แต่ก็เลยได้มาเจอ แต่เจอก็ทำการช่วยเหลือไป
อืม อืม
แล้วก็ติดต่อทางประมงทางกรมอนุรักษ์ทางผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ให้เขามาทำการช่วยเหลือไปต่อไป
วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน